รถถังไอรอนแมน
มาเราก็ขึ้น
อ่า
ขึ้นดนตรีก็เริ่มแล้วเริ่มแล้ว พอเราไปเราไปตามเรามองซ้ายมองขวาโอ้โหคนเยอะมากเป็นล้านกว่าคน ทั้งทีวีทั้งนอกจออะไรต่างๆนะ เดี๋ยวที่ไปเราก็เดินมันจะมีช่องให้เดินเราเดินไปเรื่อย แล้วก็รอ music เราก็โยกไปนิดนึงเป็นสิ่งแรก พอเข้าท่อนเรื่อยๆตอนนี้เราก็โยกช้าให้เขาเพลิดเพลินคนก็จะจับมือ
อ่าแต่คุณเป็นการ์ดอยู่ต้องยืนหน้านิ่งๆอ่ะเพลงมา
จับมือ อ่าอยู่เราเป็นกาดจับมือจับมือ เข้มแข็ง เพลงเอ้ยไปอะไรมามา ไปแล้วแรงแล้ว โยกนะโยกนะ
แล้วการ์ดทำยังไงการ์ด
แอคอาร์ไปก่อน
เอาแอคก่อนแอคก่อนเอาคุณต้องเต้นก่อน
แอคอาร์ไปก่อน แล้วเราก็จะไปโยกอากาศหน่อย อากาศเริ่มมีอารมณ์
อากาศมีอารมณ์
มีอารมณ์
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไปแล้วตัดมีอารมณ์แล้วไป
อ่ะ อ่ะอ่ะ
ไป แล้ว เริ่มมีอารมณ์
อ่ะ
อ่านี้ก็เดินไป